วัสดีครับ เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ มารีดน้ำเชื้อเจ้ากุมารดำค่าตัว สี่แสนนะครับ ดูน้ำเชื้อกันครับ จะฉีดให้ไก่สาวในล็อกนะครับ ที่ลูกค้าปิดไว้ และที่จะลงแบ่งวันนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกแสนกลแม่เยียมูสดำแม่แก่ผสมกุมารดำลูกโชกุนนะครับ อันนี้ของคุณดีมครับเยียโกสุมผสมกุมารดำของคุณนานะครับเยียโกสุมชามะนาวผสมกุมารดำของพี่ธนากรนะครับเยียโกสุมชามะนาวผสมกุมารดำไข่แล้วนะครับพี่ นี่ของพี่ตุ้มนะครับ ของคุณแบงค์เยียโกสุมแสนกลผสมกุมารดำของน้องวินนะครับเยียโกสุมแสนกลเยียมูสดำผสมกุมารดำอันนี้สมพงษ์นะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงแบ่งให้นะครับ ของคุณดีมเยียโกสุมแสนกลผสมกุมารดำฉีดให้เรียบร้อยนะครับ เยียโกสุมแสนกล ของคุณเทวันเยียโกสุมชามะนาวผสมกุมารดำไข่มาแล้วนะครับใบหนึ่งของคุณจารุวัฒน์เยียโกสุมแสนกลทองดำมหานครผสมกุมารดำฉีดให้แล้วนะครับไข่มาแล้วหนึ่งใบ เยียโกสุม ของคุณเชียนนะครับ สมพงษ์ผสมกุมารดำของพญาเยียน่านนะครับลูกแสนกลผสมกุมารดำนี่เทาแสนคมนะครับ เทาแสนคมผสมกุมารดำของคุณต้นลูกสาวโชกุนผสมกุมารดำไข่มาแล้วนะครับหนึ่งใบ ของคุณภูริศลูกสาวโชกุน ของคุณนิพนธ์โชกุนชามะนาวผสมกุมารดำอันนี้ลูกแสนกลนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงแบ่งให้วันนี้นะครับ ของคุณศิลวิทย์ สมพงษ์ชามะนาว อันนี้ลูกสมพงษ์นะครับ ของคุณเชียนลูกสาวสมพงษ์ผสมกุมารดำ เยียสิบเจ็ดนะครับใส่กุมารดำให้นะครับ เพชรน้อยผสมกุมารดำ นี่ของคุณโจพญาเยน่านนะครับลูกสมพงษ์ผสมกุมารดำ โอเคครับ